สวัสดีครับวันสงกรานต์วันที่ สอง ด้วยก็สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของเราครับหน้าช่องครับมาหนึ่งนะครับหลุดไปหนึ่งฟิออครับมาโง่มาฝืดเมื่อวานจริงๆเหลือจะเชื่อ สาม ตัวจริงๆเอ้ยสามตัวนะครับตรงๆนะครับหลุดแค่ทางด้านฟิออนะครับตัว วี พี ก็มาตามนั้นแล้วก็มาดริดนะครับไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับสองคู่นะครับเน้นๆหน้าช่องที่ผมได้คัดสรรมาให้ครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครชื่นชอบในตัวผมก็อยากเข้ามาติดตามในในชมรมก็สามารถเข้าไปตามได้ครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องตอนนี้สมาชิกใหม่ก็จะมีเสื้อฟุตบอลสวยๆกรีดเพลเยอร์แล้วก็แก้วน้ำเก็บความเย็นนะครับให้สำหรับสมาชิกใหม่ด้วยก็วันนี้นะครับไปกันที่คู่แรกครับไม่ต้องรอช้าอยากให้มองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้มีลงสนามอยู่คู่เดียวครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับวันนี้จะเปิดสนามนะครับวิทาลิตี้สเตเดียมครับพบกับท่านเจ้าสัวน้อยอย่างฟูแลมครับแน่นอนครับผลงานของบอร์นมัธตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆนะครับห้าครั้งหลังสุดครับแพ้ไปถึงสามเกมแล้วไม่ชนะใครเลยแล้วก็ต้องว่าในเกมนั้นล่าสุดเพิ่งจะเสมอกับท่านเวสต์แฮมนะครับมาที่สองประตูต่อสองแบบสุดมันแล้ววันนี้นะครับมาพบกับท่านฟูแลมที่ผลงานนัดล่าสุดค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลครับมาได้ถึงสามประตูต่อสองแบบสุดมันแล้วก็ในเรื่องของ squad depth แล้วก็ line-up วันนี้ถือว่าทางด้านบอร์นมัธครับค่อนข้างที่จะน่าคิดอยู่นะครับมีตัวผู้เล่นอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะหลักๆวันนี้ก็จะเป็นมาคัสนะครับตาเอ่อตาตาเวเนียแล้วก็จะมีด้านไลอันคริสตี้ครับวันนี้ที่ไม่พร้อมลงสนามช่วยทีมส่วนด้านฟูลแลมก็วันนี้ผมยังมองว่ายังไม่ใช่ตัวหนักอะไรมากอย่างด้านแฮร์รี่วิลสันแล้วก็ทางด้านเออไลเนอร์สันครับวันนี้ที่จะไม่พร้อมจริงๆวันนี้ผมมองว่าด้วยฟอร์มนัดต่อนัดแล้วก็ทรงบอลดีกว่านะครับผมมองว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับบอลมัดดีจริงครับแต่วันนี้ในช่วงเวลานี้ด้วยมาตรฐานตอนนี้ผมยังยกให้ทางด้านเจ้าสัวน้อยอย่างฟูลแลมครับวันนี้ค่อนข้างน่าเชียร์กว่าอย่างแน่นอนครับส่วนคู่ที่สองครับวันนี้อยากให้มองไปที่ฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองครับลีกทำเงินของเราวันนี้จะเป็นนั่น พี เอส วี นะครับไอโอเฟนเยาวชนครับวันนี้จะพบกับท่านมาสติกนะว่าตรงว่าสองสโมสรนี้ พบกันทีไรครับขอใช้คำว่าบันเทิงตลอดครับคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับสายสูงเต็มเวลาวันนี้ให้มองไปที่ทางด้านแดนบนได้เลยครับสองคู่หน้าช่องวันนี้นะครับให้เชียร์ไปทางด้านฟูแลมส่วนคู่ที่สองครับวันนี้ให้เชียร์ไปด้านโอเวอร์เต็มเวลาคู่ระหว่างทางด้าน พี เอส วี ไอโอเฟน แล้วก็มาสติกได้เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านั้นคลิปแบบนี้นะนะมาพบเจอผมได้ทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องสำหรับวันนี้เล่นสงกรานต์แบบมีความสุขล่ำๆรวยๆกันทุกคนครับขอบคุณครับ